โจทย์ก็คือเราจะต้องส่ง word list เข้าไปให้มัน แล้วก็ต้องส่ง query เข้าไปว่าไอ้ query เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะเช็คว่าไอ้คำเนี้ยมันมีอยู่ใน word list หรือเปล่า โดยเคสมันจะมีอยู่ด้วยกันสองเคส เคสแรกก็คือเราจะ ignore case sensitive ถ้าเราส่งตัวเล็กตัวใหญ่เข้าไปอะแล้วใน word list เรามีตัวเท่ากันอะมันก็จะได้สิ่งที่จะได้ออกมาก็คือเป็นคำที่อยู่ใน word list นั้น เช่นตัวอย่าง example นั้นแรก yellow ใส่เข้าไปแล้วก็ไอ้
อืม
query เนี่ย yellow ตัว O มันเป็น O ใหญ่ มันก็จะ return yellow ที่อยู่ใน word list อือฮึ
อืม
อันดับต่อไปก็คือเช็คเช็คสระถ้าดู example แรกก็คือ yellow ที่เป็นแบบว่า y ใหญ่ e เล็ก l l o ใหญ่ W ใน query ใส่ไปว่า
อืม
yolo คือตัว O กับตัว E อะมันสามารถเปลี่ยนได้สระทุกตัวมันสามารถเปลี่ยนกันได้ แต่ว่าจำนวนสระจะต้องเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น example ต่อไปก็คือ yellow แต่ว่าอีกอันมันอ่านว่า yellow
อืม
อันเนี้ยจะแต่อีกอันหนึ่งก็คือสระหะสระใส่มาไม่ครบ ก็จะไม่ match เหมือนกัน โอเค แล้วถ้าเป็นอันล่างครับ ก็คือ อย่างเช่นคำ word list อะครับ word list มันมี yellow สองอันเนี้ยที่เขียนไม่เหมือนกัน มันก็จะต้องเอาคำแรกที่เจอก่อนก็คือจะเอาตัวซ้ายก่อน มาแสดงใน output
อืม
ทั้งสองอันนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้ามันไม่เจอ มันจะต้อง return array เอ้ย มันจะต้อง return string เปล่า เหมือนตัว example หนึ่ง มันหาคำว่าเฮียไม่เจอ เอ้ย มันหาคำว่า kitty ไม่เจอ keti เฮ้ย มันก็เจอนี่หว่า แล้วคำอะไรมันหายไปวะหนึ่งสองสาม
คิดว่า อืม
อ๋อนี่ คำนี้ hear hear มันไม่มีใน input แล้วก็ keet มันไม่มีใน input มันก็เลย
อืม
เอามาเป็น string เปล่าสองสามอัน
อืม
ครับ
โอเคครับ
โอเคงั้นเรา
เป็นเทสเลย
ตั้งชื่อ test กัน spell checker
เดี๋ยว
ครับผม
ข้างในมี
เป็น spell checker ครับ dot Python แล้วก็ import unit test หรือเปล่าดูกัน import unit test ครับ แล้วก็เพิ่มคลาส ที่ชื่อว่า test spell checker
นี้ เป็นปะ
ครับ
เป็น
เป็น โอเค
อะไรนะฮะ
มันต้อง ตัวแรกตัวใหญ่มันไม่ได้เรียกว่า camel case ใช่ไหม มันต้องใหญ่แล้วก็ S เป็นตัวใหญ่แล้วก็ C เป็น
อืม อ๋อ
camel case ตัวแรกมันต้องเป็นตัวเล็กใช่ไหมในวงเล็บนั้นต้องเขียนเป็น unit test test case ครับ โอเค แล้วก็ def test อะไรดี อืม อันนี้ test อันนี้จะต้องเป็น snake case
โอเค
ก็ อันนี้ให้เป็น test ที่เรียกว่า word list equal query
เหมือนนี้ ก็
Query
สลับกันได้ไหมอะเป็น query match word list ได้ไหม
Query match word list ได้ครับ
เพราะว่าเรากำลังเอา query ไป match กับของใน word list นะ เราไม่ได้เอา word list มาเทียบกับ query นะ
โอเคครับ Query เป็นแค่ y ry ไม่ต้อง ies หรือเปล่า ผมว่าแค่ y ก็ได้ครับ เพราะว่าเราเอาตัวเดียว อันนี้ expect เอาคำว่าอะไรดี เอา yellow แล้วกันครับ expect yellow เท่ากับ string yellow โอเค แล้วก็ result enter ลงมาแล้วก็ result เท่ากับครับ spell checker ครับ
<coughs>
อันนี้เป็น
ยังเช็คเกอร์
snake case แล้วก็รับจะรับ word list จะต้องรับ list ของ yellow ครับ list ของ string yellow เป็นก้ามปูสี่เหลี่ยมตึ๊บตึ๊บแล้วก็ข้างในเป็น string คำว่า yellow ชื่อแล้วก็พารามิเตอร์ต่อไปรับ query ครับ query เป็น list เหมือนกัน เหมือนกับตัวแรก แล้วก็ yellow จืบโอเค แล้วก็ enter ครับ อันนี้จะเป็น assert ผมจำวิธีเขียน assert ไม่ได้ assert เอ้ย ไม่ใช่ self dot ครับ self dot assert equal
อ๋อ ไม่ใช่อันนี้
อ๋อใส่ข้างหลัง assert equal at result parameter แรก result parameter ที่สอง expect โอเค run test ครับ อย่าลืม cd
อันนี้ expect มันต้องเป็น list ป่ะ
ใช่ ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ งั้นใส่ list บอกให้ yellow ตัว expect นะครับ
นี่ อ๋อ ลืม
โอเค ต้องเว้น สองบรรทัด
ได้ครับ
แล้วก็เพิ่มฟังก์ชัน spell checker ครับ ที่ def spell checker รับพารามิเตอร์สองตัว พารามิเตอร์แรกให้มันชื่อว่า word list
Please
มี type เป็น list ของ string
ยังไงอะ
L ใหญ่ครับ L ใหญ่ แล้วก็มี H ที่เป็นปีกก้ามปูครอบและข้างในเป็น str L ใหญ่ I S T มันเป็น
ฮะ
มันต้อง import ครับ import typing อันที่สองครับ typing import list โอเค พารามิเตอร์ที่สองรับเป็น
อืม
query query แบบหลายตัว IES โอเค เราก็เป็น type เหมือนกัน สิ่งที่ return ออกไปจะต้องเป็น list string โอเค แล้วก็ตรงนี้ ให้มัน return word list ครับ <laughs> เย่
เย่ มาแล้ว
test ต่อไป เอาอะไรดี เคสต่อไปเป็นเรื่อง case sensitive แล้วกันครับ อ่า test query match word list ignore case sensitive มันต้องใช้คำพูดแบบนี้ไหมครับ แบบว่า ignore case sensitive
ทำ test อันไหนเนี่ย ignore case case sensitive
อันนี้ผม จะ ใช่ครับ ผมจะไม่สนใจตัวเล็กตัวใหญ่
ก็เป็น case insensitive ไง
มันก็เลย case sensitive
case insensitive
case insensitive อ๋อโอเค อ่า
นี่เหรอ
insensitive ใช่ครับ ชื่อณทีนี้สิ่งที่ expect จะต้องเป็น yellow ตัวเล็กเหมือนเดิมก็ได้ครับ อุ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเป็น y ใหญ่ครับ
เขียนอะไรเนี่ย วายใหญ่
แล้วก็ yellow
ไม่อยากจะ
yellow ที่เป็น y ใหญ่
เนี่ย
ครับ แล้วก็result เท่ากับ spell checker อันนี้ word list ให้เป็น W ใหญ่ครับ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็น Y ใหญ่ yellow ที่เป็น Y ใหญ่ครับในพารามิเตอร์แรก แล้วก็
เนี่ย <coughs>
อันสอง ให้เป็น yellow ที่ W เป็นตัวใหญ่ครับ เอ้ยอย่างนี้ test มันก็ผ่านอยู่ดีนี่หว่า เพราะว่าเราเอา word list มาแสดง งั้นเอา test fail ก่อนก็ได้ครับ คอมเมนต์ไว้ก่อนได้ไหมเก็บไว้ก่อน
เราก็เติมของเข้าไปใน word list อีกอันหนึ่งสิ
อ่าเราก็เติมของเข้าไปใน ถ้าเติมไปใน word list เหรอครับ
สมมติคุณเติม blue เข้าไปอ่ะมันควรจะ return yellow blue กลับมา ซึ่งมันผิดแล้วไง
โอเคครับ งั้นเพิ่ม เพิ่มยังไงดี
เติมอะไรก็ได้เติม
ไว้ชั่วคราว
yellow ตัวเล็กก็ได้ นี่คุณก็ผิดแหละ ก็ fail แหละ case fail
โอเคครับใช่ใช่ใช่ โอเค เราเขียนต่อได้แล้วอันนี้น่าจะต้องวน loop ไปที่บรรทัดที่4 enter ลงมาหนึ่งทีครับ แล้วก็ให้ loop in word list ครับ for แล้วก็เป็น word แล้วกันครับ word เท่ากับเอ้ย word in word list โอเค colon enter อันนี้ มันจะต้อง loop ใน loop หรือเปล่านะ อาจจะยังไม่ต้องเพราะว่าตอนนี้ query เรามีแค่ตัวเดียวเป็น if ครับ
อี
if word dot to lower case มีไหมนะครับ
โอเวอร์วะ
ไม่แน่ใจ โอเค แล้วก็เท่ากับเท่ากับ query ที่เป็นก้ามปูศูนย์
นี่การปูศูนย์
dot to dot lower ให้ สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวครับ ตัวแปรนี้ชื่อว่า output แล้วกันครับ สร้างตัวแปร output เป็น list เปล่าครับ lis function เอาอย่างนี้ก็ได้ บรรทัดที่8ครับ ให้ output dot append query ศูนย์ครับ เอ้ย ไม่ใช่
นี่
ต้อง word append word เพราะว่าเราต้องเอา
อืม
word มาแสดง ครับ ใช่ แล้วทีนี้เราก็จะ return output โอเค run test ครับ น่าจะผ่าน เอ๊ะ ทำไมไม่ผ่าน โอเค เข้าใจแล้ว เราต้อง loop ตาม query เพราะว่าตอนนี้เรา loop ตาม word list เราต้องเปลี่ยนบรรทัดที่6ครับ
อ่า
เป็น query ที่ y in query ies แต่ว่าโค้ดข้างในจะต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่า เราจะวนตาม query เราจะหา word ยังไง <coughs> for loop อีกชั้นหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
แย่อยู่ for loop อีกทีหนึ่ง
ไม่ออก
อันนี้จะต้อง for loop เป็น word list เอ้ย เป็น word in word list ครับ โอเค แล้วก็uncomment บรรทัด8กับ9แล้วก็ปรับ indent ตึ๊บ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนตรง query ที่เป็นก้ามปูศูนย์ให้เป็น query อย่างเดียว query ไม่มี ies เป็น query y โอเค ทีนี้มันจะวนตาม query forward แล้วก็ continue ครับ ตรงบรรทัดที่9 enter ลงมาหนึ่งทีแล้วก็ continue เอ๊ะมันต้องเบรกด้วยนะ เพราะมันจะต้องหยุด loop นี้เบรกครับ เป็นเบรก ไม่ใช่ continue ต้องเป็นเบรกโอเค run test ครับ น่าจะรอด โอเค ทีนี้เราก็ลองเพิ่ม test ตาม example ดีไหมนะ เอ้ย มันยัง example ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้จัดการเรื่องตัวสลับ
อืม
มันมีเคสที่บอกว่า เจอคำที่สะกดเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
เจอคำที่สะกดเหมือนกันเป๊ะ
ใช่มันจะต้องไปเอาตัวที่สะกดเหมือนกันเป๊ะอย่างเคสที่สองอ่ะถ้าสมมติว่าตรง query อ่ะมันเป็น W ตัวเล็กอ่ะมันจะต้องไปเอา yellow ตัวเล็กนะถูกป่ะ
มันจะต้องเอาของคำของ word list ใช่ไหมครับ
มันจะต้องใช่ลองดูตรง query match อันแรกใน bullet เป็น query match word
เอ
Bullet ที่สาม
อันนี้ป่ะครับ
ขอโทษไม่ใช่ bullet ย่อยที่สามเอออันนั้นก็ได้ แต่อันนั้นมันมีใน word list มันมีแค่อันเดียวไง คุณลองไปดู bullet ใหญ่ที่สามอะ bullet when the query exact matches a word in word list case sensitive
อืม อืม
Should return same word back.
ใช่
มันหมายความว่ายังไง
ดังนั้นใน example อย่างใน example ที่หนึ่งอะ query อะตัวแรกอะที่เป็น kite เป็นตัวเล็กอะ สังเกตว่ามัน return kite ตัวที่สองมันไม่ได้ return kite ตัวแรกกลับมาใน output
อ๋อ Holy fuck แย่แล้ว
ครับ
อืม
อืม
น่าสนใจเลยทีเดียวโอเค
เราต้องคิดเคสที่มัน
อ่า
exact match ก่อน ว่า
ใช่ใช่ งั้น
อืมครับ
งั้นเราจะต้อง อ๋อ
แล้วก็เป็น test query match word list case sensitive
อือฮึ ทีนี้ตัว expected จะเป็น yellow เล็ก ที่ตัวเล็กหมด แล้วก็ใน result parameter ตัวที่สองครับที่เป็น list yellow อันนี้เหมือนกับตัวด้านบนในพารามิเตอร์แรกจะมี yellow y ใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ yellow ตัวเล็กอยู่ข้างหลัง แล้วอันที่สองจะเป็น yellow ตัวเล็กหมด แล้วก็ใส่ self dot assert equal อันนี้จะต้องเขียนโค้ด ผมคิดวิธีแบบโง่เง่ามากเลยผมจะให้มัน for loop สองรอบ
<laughs>
ก็ถือว่าได้อะ ได้ผลลัพธ์มาเหมือนกัน
อืม
แปลว่าคุณจะมี forward in word list สองทีใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับ ก็ได้ครับ เรา make it right ก่อนนะ
ได้ Make it right โอเคครับ ได้ครับ งั้นไปที่บรรทัดที่6ครับ enter หนึ่งทีครับ สร้าง for loop ขึ้นมาอีก loop หนึ่ง อันนี้เราจะต้องเช็คเคสที่มัน sensitive ก่อน ก็จะเป็น for word in word list อีกหนึ่งรอบ ชึบชึบชึบ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ run test เลยเรา run test ยัง
อ้อยังไม่ได้ run test ลบบรรทัดที่7ทิ้ง
ก่อน
แล้วก็ run test <laughs> หรือว่า
ไม่รู้ไหน อ่า โอเค
โอเค เราหมดเวลาพอดีครับ เรา commit
<laughs>
<laughs>
เอาเรื่อง
เดี๋ยวผม